วันนี้เป็นวันแรกนะครับที่ออกอากาศทางศูนย์มิสกวันหนึ่งศูนย์ห้าสาม วันนี้ขอนำเสนอเรื่องของมงคลสูตรนะครับหรือเรียกว่ามงคลสามสิบแปดประการ ต่อจากเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับวันนี้ มงคลข้อที่สามการบูชาบุคคลผู้ควรบูชานะครับ มงคลข้อต่อไปบาลีเรียกว่าปูชาจะปูชนียานังนะครับ การบูชาบุคคลผู้ควรบูชานะครับท่านก็มีอธิบายนะครับว่าก่อนอื่นต้องมาดูก่อนว่าการบูชาหมายถึงอะไรก่อนนะครับ ท่านก็มีแสดงไว้ว่าการบูชาคือการสักการะการสักการะก็คือการน้อมถวายวัตถุทานที่จัดทำอย่างเคารพประณีตนะครับหรือการทำความเคารพการทำความนับถือยำเกรงกราบไหว้ แม้การแสดงออกซึ่งอาการ มีอาการที่รับฟังคำสอนของท่านด้วยดีแห่งสัพบุรุษทั้งหลายผู้กำลังแนะนำเราอยู่เราก็มีความตั้งใจน้อมจิตรับฟังคำสอนของท่านด้วยดีก็จัดว่าเป็นการบูชาเช่นกันนะครับ และใครล่ะเป็นผู้ควรบูชานะครับคำว่าปูชนียะหรือปูชนียะ แปลว่าผู้ควรบูชาท่านก็บอกว่า ผู้ที่ควรบูชาเป็นผู้ใดก็ตามหมายถึงใครก็ได้นะครับ เป็นคนที่ผู้อื่นเมื่อบูชาแล้วจะเป็นเหตุให้เขาได้รับความสุขความสวัสดี ได้รับความสำเร็จทั้งในโลกนี้และโลกหน้านะครับเมื่อบูชาแล้วทำให้เกิดกุศล สามารถที่จะลดละบรรเทาอกุศลลงได้ ผู้นั้นแหละเรียกว่าผู้ที่ควรบูชา ฉะนั้น ผู้ที่ควรบูชา เราก็จัดเรียงอันดับสูงสุดนะครับลดหลั่นลงมาตามลำดับผู้ที่ควรบูชาสูงสุดก็คือองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นเบื้องสูงสุดเลยนะครับรองลงมาก็คือ พระปัจเจกพุทธเจ้านะครับพระอัครสาวกพระมหาสาวกทั้งหลาย รวมถึงพระอริยสาวกทั่วๆไปนะครับถ้าเป็นภิกษุ ก็บุคคลผู้ควรบูชาคือพระอุปัชฌาย์พระอาจารย์นะครับ มารดาบิดาตลอดจนผู้ใหญ่ในตระกูลนะครับและรวมถึงครูอาจารย์เหล่านี้ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ให้แก่เรา ท่านเหล่านี้แหละจัดว่าเป็นบุคคลผู้ควรบูชาทั้งสิ้นนะครับ ดังนั้นบุคคลผู้ควรบูชาจะสังเกตได้นะครับว่าท่านน่ะล้วนเป็นผู้ทำประโยชน์แก่เราด้วยกันทั้งสิ้นนะครับก็คือให้ประโยชน์ในเรื่องของความรู้ให้ประโยชน์ของเรื่องความประพฤติปฏิบัตินะครับเพื่อการขัดเกลากิเลสเพื่อการ การเจริญกุศลทั้งหลายให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ครับดังนั้นเมื่อเราทราบนะครับว่าการบูชาก็คือการสักการะการทำความเคารพการทำความนับถือกราบไหว้ และก็ตั้งใจ น้อมรับฟังในสิ่งที่ท่านกำลังแนะนำด้วยอาการเคารพ อันนี้เรียกว่าบูชาส่วนผู้ควรบูชา คือผู้ที่เมื่อเรา ผู้ที่ผู้อื่นผู้ใดก็แล้วแต่เมื่อบูชาแล้วจะเป็นเหตุให้เขาได้รับความสวัสดีความสำเร็จความสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้านะครับสามารถเกิดกุศลลดละอกุศลลงได้บุคคลนั้นแหละชื่อว่าผู้ควรบูชา นับตั้งแต่พระพุทธเจ้าเป็นต้นนะครับลงมาถึงครูอาจารย์เป็นเบื้องล่างสุดนะครับ ทีนี้มาดูนะครับว่าการบูชาเนี่ยบูชาได้อย่างไรบ้าง ท่านก็แสดงไว้ว่าการบูชามีสองประเภทนะครับประเภทที่หนึ่งเรียกว่า อามิสบูชาส่วนประเภทที่สองเรียกว่าปฏิบัติบูชา อามิสบูชาคืออะไรท่านก็หมายถึงว่าคำว่าอามิสในที่นี้หมายถึงปัจจัยสี่นะครับก็คือ อาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยยารักษาโรคนะครับสิ่งเหล่านี้เรียกว่าอามิสนะครับหรือจะสรุปก็คือหมายถึงเครื่องอุปโภคบริโภคทั้งหลาย ดังนั้น การที่เราบูชาผู้ที่ควรบูชาด้วยอามิสดังกล่าว ก็ชื่อว่าอามิสบูชาเช่น การนึกถึงคุณนึกถึงอุปการะคุณของท่านผู้นั้นแล้วทำให้เราเกิดความ ระลึกถึงท่านนะครับมีการเข้าไปหาท่านเข้าไปกราบไหว้พร้อมทั้งน้อมนำเอาอามิสที่จัดเตรียมไว้มอบให้แก่ท่านด้วยความเคารพนะครับซึ่ง อันนี้เป็นการถึงซึ่งฐานะเป็นเครื่องสักการะนั่นแหละเข้าไปมอบให้แก่ท่านผู้ควรบูชา ในคราวนั้นนั่นแหละนะครับยกตัวอย่างเช่น ถ้าหากเป็นบรรพชิตเป็นนักบวชนะครับเป็นภิกษุสามเณร เมื่อจะเข้าไปหาผู้ที่ควรบูชาก็คือพระอุปัชฌาย์หรือว่าพระอาจารย์ผู้ให้ความรู้ทางด้านพระพุทธศาสนาทั้งทางด้านของพระสูตรบ้างพระวินัยบ้างพระอภิธรรมบ้างนะครับก็ หรือว่าแม้แต่พระบาลีต่างๆนะครับภาษาต่างๆเนี่ยนะครับก็ เมื่อจะเข้าไปหาพระอุปัชฌาย์หรืออาจารย์ของตนแล้ว การที่มีผ้าเนื้อผ้าสบงเนื้อดีบ้างผ้าจีวรเนื้อดีบ้าง ที่เป็นของหายากนะครับบางครั้ง มีทายกมามอบถวายให้กับตนนี่แหละนะครับแล้วก็เลือกเอาเฉพาะผ้าที่เนื้อดีประณีตเป็นพิเศษนะครับ น้อมเอาติดมือไปหาท่านเข้าไปกราบไหว้และก็มอบถวายให้ท่านไปอย่างนี้แหละนะครับเรียกว่าเป็นอามิสบูชา นะครับดังนั้นการ บูชาด้วยอามิสบูชาสำหรับบรรพชิตนะครับเรียกว่าก็แล้วแต่ความประณีตของจิตนะครับบางท่านก็ แหมเรียกว่า จีวรนี้เป็นเนื้อปานกลางเราก็ไม่ได้ใช้แล้วเราก็ใช้แต่เนื้อปราณีตทีนี้โยมเขาถวายมามีผ้าจีวรเนื้อปานกลางเราก็เอาจีวรเนื้อปานกลางไปพระพระอาจารย์หรืออุปัชฌาย์เหล่านี้อันนี้เขาเรียกว่า ก็ถือว่าเป็นอามิสบูชานะครับแต่ความประณีตค่อนข้างน้อยก็คือ ตัวเองใช้ของดีกว่าสิ่งที่ไปมอบให้ครูบาอาจารย์หรือพระอุปัชฌาย์ อย่างนี้เขาเรียกว่าความประณีตแห่งอามิสบูชาจะค่อนข้างน้อยไปนิดหนึ่งนะครับนอกจากกรณีว่า ไอ้ผ้าเนื้อจีวรเนื้อละเอียดเนี่ยเราก็ใช้อยู่ก่อนแล้วนะครับแล้วก็มีอยู่ชุดเดียวนั่นแหละภายหลัง มีทายกเอาจีวรมามอบถวายให้แก่ตนนะครับตนก็รับเอาไว้แต่ว่าเผอิญจีวรนั้นน่ะเป็นผ้าเนื้อปานกลางซึ่งเราก็ไม่ได้เลือกแล้วก็ไม่สามารถที่จะ เอาจีวรที่ใช้แล้วไปมอบให้ท่านนะครับก็ถือว่าอ่ะอันนี้เป็นจีวรที่เป็นของใหม่นะครับที่ทายกมอบไว้ถวายให้แก่เราเราก็เอาจีวรนี้แหละเท่าที่เรามีไปถวายครับพระอุปัชฌาย์พระอาจารย์เหล่านี้อย่างนี้ถือว่า มีความประณีตกว่านะครับประณีตกว่ากรณีเมื่อสักครู่ว่า เราก็มีเนื้อดีเนื้อที่พอจะเลือกให้ท่านได้กลับไปเลือกเลือกเนื้อปานกลางให้ท่านอันนี้เขาไม่ค่อยประณีตสักเท่าไหร่ ดังนั้นท่านบอกว่า อีกกรณีหนึ่งนะครับแม้แต่ ไม่มีวัตถุเข้าของอะไรที่จะมอบให้ ก็มีความขวนขวายกุลีกุจอช่วยเหลืองานการของท่านให้ได้รับความสะดวกนะครับเช่น เข้าไปถึงเห็นว่ากุฏิของอุปัชฌาย์พระอุปัชฌาย์พระอาจารย์ท่านตรงไหนชำรุดทรุดโทรมตรงไหนแตกหักก็มีความขวนขวายเข้าไป กุลีกุจอช่วยซ่อมแซมเสนาสนะของท่านให้สมบูรณ์ดังเดิมนะครับให้ใช้งานได้ดี หรือว่าอุปกรณ์เครื่องใช้บางอย่างเสียพอจะมีความรู้ซ่อมได้ก็ช่วยท่านซ่อมอุปกรณ์เหล่านั้นให้ท่านใช้งานได้ตามปกตินะนี้ ดังนั้นแม้การอาศัยแรงกายแรงใจหรือว่าความรู้เข้าไปช่วยซ่อมแซมทั้ง กุฏิเสนาสนะหรืออุปกรณ์ต่างๆของอาจารย์ หรือพระอาจารย์หรือพระอุปัชฌาย์อันนี้ก็จัดสงเคราะห์อยู่ในอามิสบูชาได้ด้วยนะครับ เพราะว่า เวลาเข้าไปช่วยเหลือท่านเนี่ยเข้าไปทำด้วยใจที่บูชาในคุณของท่านนะครับดังนั้นการกระทำนั้นก็ เนื่องด้วยวัตถุด้วยแหละนะครับ ส่วนฆราวาสนะมาดูฆราวาสบ้าง การที่ ฆราวาสจะบูชาบรรพชิตทั้งหลายด้วยปัจจัยสี่นะครับก็คือมีการนำเอาดอกไม้ ธูปเทียนเข้าไปกราบไหว้ในกาลอันควรก็ชื่อว่าอามิสบูชานะครับซึ่ง อามิสบูชาของผู้ที่เป็นฆราวาสนะครับ ที่พึงกระทำในท่านผู้ที่เป็นบรรพชิตนี้มีเรื่องปรากฏอยู่ในอรรถกถาธรรมบทนะครับว่า ช่างจัดระเบียบดอกไม้ของพระเจ้าพิมพิสารคนหนึ่งชื่อว่านายสุมนะนะครับภาษาไทยเรียกว่านายสุมนนั่นแหละนะครับ ก็เป็นผู้ที่จัดเลือกเก็บดอกไม้ต่างๆนะครับแล้วก็จัดมาร้อยเรียงเป็นระเบียบแล้วก็เอาเข้าไปในนิเวศของพระเจ้าพิมพิสารนี่แหละนะครับดังนั้นทุกวันทุกวันเนี่ยเขาต้องไปซื้อดอกไม้นะครับจากพ่อค้าให้เพียงพอแก่ความต้องการแล้วก็หอบเอากองดอกไม้เนี่ย เพื่อไปจัดระเบียบในพระราชนิเวศของพระเจ้าพิมพิสาร ระหว่างทางนะครับนายสุมาณะก็ได้พบเห็นพระพุทธเจ้า ก็เกิดศรัทธาเลื่อมใสเสียยิ่งนักคิดว่าแม่วันนี้เป็นบุญของเราซะเหลือเกินเราได้มีโอกาสได้ พบกับพระศาสดานะครับ เรานี้แหละจักบูชาพระศาสดาด้วยดอกไม้นี้นะครับใจหนึ่งก็คิดว่าอืม ดอกไม้นี้พระราชาให้เราเอาไว้จัดตกแต่งในพระราชวัง ถ้าเรา เอาดอกไม้นี้มาถวายพระศาสดาบูชาพระศาสดา เราอาจจะต้องโทษทัณฑ์จากพระราชา แต่ไม่เป็นไรนะครับโอกาสก็มาถึงแล้วก็คือได้พบพระพุทธเจ้า ดอกไม้อันเป็นเครื่องบูชาก็มีอยู่เราจักนำดอกไม้นี้แหละ มอบถวายบูชาแด่องค์พระศาสดา ไม่สนใจถึงโทษทันที่อาจจะได้รับจากพระราชานี่แหละ ครั้นคิดอย่างนี้แล้วนะครับก็นำกองดอกไม้ทั้งหมดเนี่ย ไปวางไว้เบื้องพระพักตร์ของพระศาสดา นะครับท่านบอกว่าดอกไม้เหล่านั้นก็แพร่กระจายออกห้อมล้อมพระวรกายของพระตถาคต ทั้งทางทิศเบื้องบนทางเบื้องขวางเป็นที่น่าอัศจรรย์นะครับ พระศาสดารับสั่งกับพระอานนท์ว่าการกระทำของช่างผู้จัดระเบียบดอกไม้ผู้นี้จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยส่วนหนึ่งที่จะทำให้เขาได้สำเร็จเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าในอนาคตนะครับในนี้ก็คือ เนื่องจากพระพุทธองค์เนี่ยทรงมีพระ สัพพัญญุตญาณนะครับแล้วก็มีอนาคตังสญาณด้วยพระองค์ก็จะสามารถรู้อนาคตของนายสุมนามาลาการนี้นะครับ อันนี้เขาเรียกว่า การยอมสละชีวิตนะครับว่าแม้เราได้บูชาพระพุทธองค์แล้วเราเข้าไปถึงพระราชวังไม่มีดอกไม้พระราชาอาจจะประหารชีวิตเราเราก็ยอมแน่ใจ เรียกว่ามั่นมั่นมากเลยนะครับแต่ที่ไหนได้นะครับพอเข้าไปถึงพระราชวังบอกว่าได้นำดอกไม้ได้พบพระศาสดาแล้วก็นำไปบูชาพระศาสดาไปแล้ว พระราชาพิมพิสารกลับมีจิตปิติโสมนัสนะว่าโอ้เธอได้ทำสิ่งที่ดีแล้วนะครับยังมีการปูนบำเหน็จรางวัลให้ด้วยนะครับ ทีนี้ ในส่วนของฆราวาสด้วยกันท่านบอกว่า ผู้ใดเป็นบุตรควรบูชาคุณของมารดาบิดานะครับผู้เป็นญาติผู้น้อยควรบูชาญาติผู้ใหญ่ ผู้เป็นน้อง ควรบูชาผู้เป็นพี่ ผู้เป็นศิษย์ควรบูชาครูอาจารย์ด้วยอามิตรตามกาลอันสมควรตามในดังนี้แหละนะครับอันนี้ ดังนั้น การบูชานี้จริงๆทำได้ง่ายมากเลยนะครับคนที่ เป็นบุตรเนี่ยสำคัญมากนะครับเพราะว่า บิดามารดาเป็นผู้มีพระคุณให้ชีวิต ให้การชุบเลี้ยงตั้งแต่เล็กจนโตนะครับหาโรงเรียนให้เล่าเรียนนะครับหมดเงินหมดทองกว่าจะเรียนจบมหาวิทยาลัยไม่รู้ลูกคนหนึ่งเนี่ยพ่อแม่หมดเงินไปเป็นล้านเท่ากี่ล้านแล้วนะครับดังนั้นเนี่ย บุญคุณของท่านมีท่วมท้นนะครับท่วมศีรษะเลยแหละดังนั้นผู้ที่เป็นบุตรจึงควร บูชาบิดามารดานะครับด้วยอามิสบูชาส่วนหนึ่งนะครับอามิสบูชาคืออะไรก็คือการนำเอา วัตถุสิ่งของเครื่องใช้อุปโภคบริโภคนี่แหละมามอบให้กับท่านนะครับแสดงความรักความเคารพให้ความอบอุ่นแก่ท่านนะครับซึ่งบิดามารดานี่จริงๆท่านก็ไม่ได้ไปหวังสิ่งต่างๆจากบุตรหรอกนะครับแต่ถ้าบุตรมีการแสดง ความรู้สึกว่ายังระลึกถึงคุณของเราอยู่มีการเข้ามาหาเข้ามาเยี่ยมเยียนนะครับนำเอาอาหารบ้างมาฝากเอาเครื่องนุ่งห่มบ้างมาฝากหรือของใช้ที่จำเป็น มาฝากนะครับหรือแม้แต่นะครับมีเงินมีทองก็เอามามอบให้คุณพ่อคุณแม่เอาไว้ใช้จ่ายตามสมควรอย่างนี้เรียกว่าอามิสบูชานะครับ แม้บิดามารดาไม่ได้ยินดีเราในสิ่งเหล่านั้นบางทีท่านก็มีใช้อยู่แต่เวลาลูกเอามาให้มอบให้เพื่อแสดงความกตเวทิตาต่อบิดามารดานี่ก็ทำให้ท่านรู้สึกมีความอบอุ่นว่าเออลูกของเราก็ได้ไม่ได้ทอดทิ้งเรายามแก่เฒ่าครับหรือแม้แต่ บางครั้งเราอยู่ห่างไกลจากท่านไม่สามารถไปเยี่ยมท่านได้นะครับเนื่องจากเหตุปัจจัยบางอย่างเช่นที่ทำงานอยู่ต่างจังหวัดบ้างนะครับที่ทำงานอยู่ต่างประเทศบ้างหรือว่าช่วงนี้เป็นช่วงวิกฤตโรคโควิดไม่สามารถจะเดินทางไปหาท่านได้เพราะเราก็ห่วงสุขภาพกลัวจะเอาโรคโควิด ที่ไม่รู้จะติดจากที่ไหนเอาไปฝากท่านที่บ้านหรือเปล่านะครับ การแสดงด้วยอามิสบูชาก็แค่เพียงเราโทรศัพท์ไปหาท่านนะครับพูดคุยแสดงความระลึกถึงท่านนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการแสดงบูชาด้วยอามิสบูชาได้พอสมควรนะครับ หรือไม่เรียกว่า เดินทางไม่สะดวกนะครับถึงโอกาสอันควรเราก็โอนเงินผ่านแอปพลิเคชันธนาคารต่างๆให้เข้าบัญชีของคุณพ่อคุณแม่ให้ท่านได้เอาไว้ใช้จ่ายเผื่อท่านจะซื้อของจำเป็นต่อการใช้จ่ายของท่านทางออนไลน์เนี่ยท่านจะได้นำเงินนี้แหละนะครับไป บูชาเอาไปซื้อสั่งซื้อของเอามาใช้จ่ายต่างๆได้สิ่งเหล่านี้เรียกว่า อามิสบูชาทั้งสิ้นนะครับ อีกในหนึ่งครับเพราะว่าญาติผู้เป็นผู้ผู้น้อยนะครับ ควรบูชาญาติผู้เป็นผู้ใหญ่นะครับเช่นเราเป็นหลานนะครับเราเป็นหลาน ญาติผู้ใหญ่ในวงตระกูลของเราเนี่ยเป็นญาติฝ่ายบิดาบ้างมารดาบ้างท่านก็ล้วนเคยมีความรักมีความเมตตามีความเอ็นดูต่อเราในยามเด็กๆนะครับบางครั้ง มาที่บ้านเราก็หาของเล่นบ้างหาขนมขบเคี้ยวที่อร่อยอร่อยมาให้เราในสมัยยังเล็กอยู่นะครับก็ทำให้เราระลึกถึงญาติผู้ใหญ่ผู้นั้นแหละนะครับเมื่อมีโอกาสนะครับวันตรุษวันศาสตร์วันปีใหม่หรือวันเกิดของท่านเนี่ยก็หาของขวัญต่างๆนะครับไปมอบให้ท่านของขวัญนี้อาจจะเป็น ของกินของใช้อะไรก็ได้นะครับซึ่งไม่จำเป็นจะต้องมีมูลค่าราคามากนะครับก็แล้วแต่ ฐานะของเรานี่แหละว่าฐานะของเรานี้ มีมากหรือน้อยเพียงใดนะครับถ้าฐานะเราดีเราก็จัดหา อามิสบูชาที่มีความประณีตมีราคาไปมอบให้ท่านแต่ถ้าฐานะเราไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ตอนนี้ค่าครองชีพต่างๆก็ค่อนข้างมากรายได้ก็ลดลงเพราะเหตุการณ์โควิดนะครับเราก็อาจจะแค่ เตรียมอามิสบูชาบางอย่างที่แม้จะมีราคาน้อยแต่เราก็เอาไปมอบให้ท่านด้วยใจนะครับอย่างนี้แหละเรียกว่าเป็นอามิสบูชาต่อญาติผู้ใหญ่ทั้งหลายนะครับ การบูชาต่อ น้องต่อพี่ก็ลักษณะเดียวกันนะครับตอนเล็กๆแหมพี่บางทีก็ช่วยเหลือน้องต่างๆช่วยทำการบ้านบ้างเวลาไม่เข้าใจช่วยอธิบายนะครับมีใครรังแกพี่ก็คอยป้องกันต่างๆนะครับ เหล่านี้แหละนะครับก็ถือว่าพี่ก็เป็นผู้มีคุณมีโอกาสนะครับก็ควรบูชาคุณของผู้เป็นพี่ด้วยอามิสบูชาเหล่านี้ก็ย่อมเป็นบุญที่จะเกิดกับน้องนะครับเช่นเวลามีของใช้ต่างๆนะครับซื้อมาก็พี่วันนี้นะครับเอาเสื้อมาฝากนะเสื้อยืดรุ่นนี้ใส่สบายนะหรือเอาอาหารต่างๆผ่านไปซื้อก๋วยเตี๋ยวอะไรอร่อยก็ฝากท่านเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น อามิสบูชาต่อพี่ เวลาก็หมดลงนะครับยังมี อีกสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการบูชาต่อครูอาจารย์นะครับ บูชาต่อครูอาจารย์ซึ่งจะนำเสนอต่อท่านผู้ฟังในวันอังคารหน้าเวลาเดิมนี้นะครับท่านก็ รอรับฟังติดตามได้ในวันอังคารหน้า ท่านที่มีข้อสงสัยสงสัยใดๆโทรมาหลังรายการได้ที่กับผมเทพฤทธิ์สาธิตการมณีศูนย์ แปด หก เจ็ด ห้า ศูนย์ แปด สาม สาม แปด ท้ายที่สุดนี้ขอความสุขความเจริญความมีเป็นผู้มีปัญญาในธรรมแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่านสวัสดีครับ